ว้า ว้า
ฮะ อ๋อ เฮ้ยเจ้าออสเอ็งทำอะไรของเอ็งวะนั่น
อ้าวหมอดินมาพอดีฉันภูมิใจเสนอสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของออสและตาหวาน ชุดอุปกรณ์เผาตอซัง
โธ่ไอ้ออส นี่โลกมันก็ร้อนขึ้นทุกวันทุกวันเอ็งก็ยังจะมาเผาหญ้าเผากอให้มันร้อนเพิ่มไปอีกหรือไงวะ
อ้าวหมอดินไอตอซังพวกเนี้ยเก็บไว้ก็เกะกะเปล่าๆเผาซะแล้วเดี๋ยวจะได้เริ่มลงแปลงกันใหม่อย่างที่พวกเราทำกันทุกทีไงล่ะหมอดินเนี่ยเดี๋ยวฉันว่าฉันจะเปิดกิจการรับเผาให้ทั่วหมู่บ้านเลยนะฉันรวยแล้วอย่ามาง้อก็แล้วกัน
ไอ้ออสเห็นเอ็งขยันทำมาหากินนี่ข้าก็ชื่นชมอยู่หรอกนะ แต่ดูท่าว่าเอ็งจะไม่รู้จักคำว่าภาวะโลกร้อนใช่ไหมวะเนี่ย
รู้จักสิไม่รู้จักก็เชยตายชักละหมอดินคิดว่าฉันจะเก็บเงินไปทำไมกันเล่านี่ว่าจะไปซื้อพัดลมไอ้น้ำมาเป่าให้เย็นใจไปเลยไงล่ะ
โธ่ไอ้ออสข้าจะอธิบายให้ฟังไอ้โลกร้อนน่ะมันไม่ได้แก้กันง่ายๆแค่ซื้อพัดลมหรอกนะโว้ยภาวะโลกร้อนน่ะพวกฝรั่งมันเรียกกันว่า global warming ซึ่งก็คือการที่โลกมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเพราะมีก๊าซบางชนิดลอยไปบนฟ้าแล้วไปปิดกั้นรังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์ไม่ให้สะท้อนออกไปโลกก็เลยอมความร้อนไว้มากขึ้นมากขึ้นไอ้ก๊าซที่ว่าส่วนหนึ่งก็เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงหรือเศษซากพืชอย่างที่เอ็งกำลังทำอยู่นี่ไงเล่า ถึงแม้ว่าภาคเกษตรกรรมจะมีส่วนทำให้โลกร้อนขึ้นแค่20%แต่ถ้าเราไม่ช่วยป้องกันแล้วก็อีกหน่อยก็ไม่มีตอซังให้เผาแล้วเพราะมันจะปลูกอะไรไม่ขึ้นนะสิ
ไม่เผาแล้วจะทำยังไงล่ะหมอดิน
เอาไถกลบสิวะตอซังเนี่ยมันไม่ได้ไร้ประโยชน์หรอกนะเว้ยถ้าเราไถกลบไว้ในดินช่วงเตรียมพื้นที่เพาะปลูกแล้วทิ้งไว้ให้ย่อยสลายนอกจากไม่ทำลายสภาวะแวดล้อมแล้วยังเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินอีกด้วยหรือว่าเองจะเอาไปทำปุ๋ยหมักก็ได้นะ เลิกทำกันแบบเดิมๆได้แล้ว งดเผาเศษพืชลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลดภาวะโลกร้อน นกกาก็จะได้อยู่กันอย่างสงบไม่ต้องมากวนข้าอีก
อ๋อพอจะเข้าใจแล้วล่ะหมอดินเฮ้ยตาหวานเห็นท่าเราจะต้องเร่งรับงานเผาตอซังเพิ่มเป็น2 เท่าแล้วเฟ้ย
ไอ้ออสนายเองบอกว่าเองเข้าใจไงวะ
ก็เข้าใจสิหมอดินคราวนี้ฉันจะได้เร่งรับจ้างหาเงินและเอามาประดิษฐ์ชุดอุปกรณ์ไถกลบทันใจไว้ใช้ปีหน้าไงหมอดินไปเว้ยไปเว้ยรวยรวยรวย
โธ่ไอ้ออส